行くぜ。
俺はこの手で運命をつかみ取ってみせる。
มา สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในเกม Cardfight Vanguard Dear Days ภาคสอง <laughs> คือในเกมอะไม่มีบางตัวละครที่แม่งพูดอย่างนั้นจริงเลยแบบ Cardfight Vanguard Dear Days ทู <laughs> ก่อนมึงจะพูดได้ อ่าวันนี้ครับ แน่นอนว่ายังอยู่กับของใหม่นะครับอ่า Impladio เริ่มก่อนแล้วกัน จริงๆ เริ่มมาหลังก็ได้มั้ง คิดว่าเออเป็น deck สาม wave ที่บอกเลยว่า
スタンドアップ、ヴァンガード。
ค่อนข้างถึกมากๆนะครับถึกมากๆจากการมีอ่าเนี่ยเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นกันนะครับ
スタンドドロー。
เริ่มจาก ride ก่อนเลยอ่าถ้าได้ยินเสียงฟ้าร้องก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ
ライエネルギージェネレーターをセット。
ฝนมันน่าจะตกมั้งอ่ะ ride เป็นเกรดหนึ่งครับ skill เกรดหนึ่งครับ เมื่อลง ride ทับเกรดศูนย์นะครับ จริงๆ ride เกรดศูนย์ ride ทับตัวอะไรก็ได้นะ มันบอกแค่ว่า ride ทับเกรดศูนย์นะครับ ไม่ติดชื่อเนาะอ่าแสดงการ์ด Impadio เกรดสามจากใน ride deck นะครับ จากนั้นเอาการ์ด System Code อ่า X Seed Token ที่อยู่นอก deck นะโทเค็นมันมันเป็นโทเค็นนะครับ แปะ Order Zone อ่ะแสดง
キレ発動。
Impadio ก่อนปับแล้วก็เอามาแปะ นี่สำคัญมันอยู่ที่ตรงนี้ครับ System Code Exceed ก็เทคแรกนะครับ มันบอกว่าตัวมันเองเนี่ยเป็นโทเค็นนะ ใส่ใน main deck ไม่ได้นะครับ เทคสองมันบอกว่า continue order zone นะครับคุณจะไม่สามารถ ride เป็นเกรดสามตัวอื่นได้ นอกจากการ์ดที่มีชื่อ Impadio เท่านั้น ต้อง ride เป็นการ์ดที่มีชื่อ Impadio เท่านั้นนะครับ จะ ride เป็นตัวอื่นไม่ได้นะฮะ แล้วก็การ์ดใบนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับเขาเรียกว่าสร้าง gauge ขึ้นมานะฮะ ก็คือ gauge เนี่ยได้จากการที่เอาการ์ดจากใน drop เนี่ยเข้า gauge อ่าเดี๋ยวมันก็จะมีมี unit นู้น unit นี้ที่ช่วยในการเอาการ์ดเข้า gauge นั่นแหละครับแล้วตัวมันเองก็ดึงการ์ดเข้า gauge ได้ด้วยเหมือนกันจาก skill auto ล่างสุดนะครับ มันบอกว่า auto การ์ดนี้อยู่ใน order zone นะครับอ่าเมื่อมีการ์ดตก damage zone ใน turn คู่แข่งก็คือมีการ์ดเราตก damage zone ใน turn คู่แข่งนะครับเลือกการ์ดจาก drop หนึ่งใบครับ เอาเข้า gauge ก็คือเอามาใต้การ์ดใบนี้แหละนะในสภาพหงายหน้านะจากนั้นครับ ถ้าเกิดว่าใน gauge เนี่ยมี สาม ใบหรือมากกว่านะ และการ์ดที่เรา damage check ไปอ่ะที่มันตก damage ไปครับ ไม่ใช่ trigger เราจะชี้ van หนึ่งใบบวก ห้าพันอ่า ก็คือมันจะปั๊มพลัง van ได้ ห้าพัน van มันจะถึกขึ้นนะครับ ใน turn คู่แข่ง มันกัน deck แห่ได้ค่อนข้างดีนะ เพราะว่าแบบอ่ะเราปล่อยไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ตกได้ก็บวก ห้าพัน ถ้าตกได้มันจะบวกหมื่นนะครับ อืม แต่ว่าใบนี้มันก็จะไม่บวกนะ ถ้ามีเกรดสามใบหรือต่ำกว่านะครับ มันจะบวกให้แค่ ห้าพัน นะ จากการ์ดที่ไม่ใช่ trigger นะครับ ถ้าตก trigger ก็จะไม่บวกเนาะ แต่ว่าถ้าใน soul เนี่ย เอ้ย ถ้า ถ้าใน gauge เนี่ย มีสี่ใบ หรือมากกว่านะครับ เลือก Vanguard power บวก ห้าพัน จนจบ turn พูดง่ายๆก็คือถ้ามีสามใบหรือต่ำกว่า ถ้าเราตก trigger จะไม่บวกพลัง ห้าพัน แต่ถ้าเกิดว่ามีสี่ใบขึ้นไปแล้ว ตก trigger ก็บวกพลังอยู่ดีนะครับ อืม ตรงนี้มันจะ มัน มันเลยเป็นหนึ่ง deck ที่ถึกมากๆ มันตก trigger ถ้ามีเกรดสี่ใบอ่ะ เท่ากับว่า trigger ลูกนั้นอ่ะ หมื่นห้าพัน นะครับ <laughs> trigger ลูกละหมื่นห้าพันนะครับ เออ เป็น เป็น เป็นหนึ่ง deck ที่เขาเอามาเล่น เล่นถึกกันอ่ะ เออสายเกมยื้อนะครับ
ターンエンド。
แล้วก็ต้นเกมเนี่ย
俺のターン。ドロ
ปล่อย damage ไปเลย เรารับ damage ไปเยอะๆเลยเพื่อให้เกรดมันเยอะที่สุด
ー。ライド、エネルギージェネレーターをセット。
นะครับ พอเกรดมันเยอะที่สุดแล้วเนี่ย
スキル発動。
ช่วงเกรด เกรดสาม ช่วง turn ดี วาย เราอะ เดี๋ยวเราก็ไปกด ดี วาย skill แล้วได้เช็คออก
コール。
heal เอานะครับ
ヴァンガードにアタック。
มันจะไปได้กันตรงนั้น เพราะว่า
スキル発動。
van เกรดสาม Impadio อ่ะ มันบวกได้นะครับ ก็ไปได้เอาตอนช่วงนั้นดีกว่านะฮะ ข้อเสียหลักอย่างเดียวของ
ノーガード。
deck นี้เลยก็คือ
ドライブチェック。
มันมีแค่สาม wave อืม ซึ่งผมคิดว่ามันก็โอเคนะ เมื่อแลกกับ system ที่มันได้มา มันได้บวก power ห้าพัน
ダメージチェック。
ให้ Vanguard กัน deck แห่ได้นอก turn อะไรเงี้ย แล้วก็แบบ deck มันถึกมาก <laughs> ตัว skill Vanguard เองอ่ะ ต่อให้ไม่ต้อง Persona Ride อ่ะ แม่งก็เหมือน Persona Ride
シス テムコード
นะครับ อ่ะเนี่ย
イクシード発動。
System Code ครับ Exceed ทำงาน
スキル発動。
เอาการ์ดใน drop เข้า gauge power van บวก ห้าพัน เห็นปะ van จะยืน สิบสาม นะครับ แล้วใน gauge จะมีหนึ่งใบ อาจจะเป็นรูปแบบ
ターンエンド。
ไขควง
スタンドアンドドロー。
นะครับ ไม่ใช่ไขควงดิเขาเรียกว่าอะไรประแจ อ่า มา เอา turn ครับ เอ่อ ทิ้งเป็น ผมเน้นเล่น เล่นกับออเดอร์ใบนี้เนาะ เอ่อ ออเดอร์ใบนี้เนี่ย มันบอกว่าเมื่อเล่นครับ เป็น Blitz Order เนาะ เมื่อเล่นครับ เลือกการ์ดเกรดสองหรือสูงกว่าจาก drop เนี่ย เข้าช่อง guardian นะครับ แล้วก็เลือก unit หนึ่งใบ power บวก หนึ่งหมื่น จนจบ battle นะครับ ก็คือไว้การ์ดหมื่น แล้วก็ลากเพื่อนจาก drop มาการ์ดได้ ซึ่งการ์ดที่เราจะลากมาการ์ดก็คือใบนี้ ใบนี้ลากการ์ดได้นะครับ เทคแรกบอกว่าเมื่อตี soul blast หนึ่งบวก ห้าพัน แต่ถ้าเกิดใน gauge มี ห้า ใบหรือมากกว่านะครับ จะบวก หมื่นห้าพัน แทนนะ ตีแรงมาก แล้วอีก skill หนึ่งก็คือ continue ช่อง guardian นะครับ ถ้ามีเกรดสี่ใบหรือมากกว่า shield เพิ่ม หมื่นห้าพัน shield สองหมื่น นะครับ combo กับออเดอร์ใบนี้เลือกเกรดสองก็คือเลือกใบเมื่อกี้เนี่ยมาการ์ดก็เท่ากับว่า shield สามหมื่นนะครับ อืม ประมาณนี้ ก็เลยเล่นกับออเดอร์ใบนี้เนาะ แล้วก็ไดโนเสาร์จากบล็อกศูนย์หนึ่งครับก็ซิล่าก็น่าจะรู้เทคกันอยู่นะครับว่าคืออะไร กับใบนี้อธิบาย skill ให้หมดก่อนเลยแล้วกันนะครับ ช่วงท้ายจะได้ไม่ต้องอธิบายเยอะ ก็ใบนี้นะครับ เกรดหนึ่งจากบล็อกอะไรเนี่ยศูนย์สองนะครับ ก็ อ่า boost เกรดสามนะบวก ห้าพัน ถ้าใน order zone มี สอง ใบนะครับ ซึ่งมันไม่มี มันมีแค่ใบเดียวนั่นแหละนะครับไม่ได้ใช้ เอามาใช้หลักๆคือ skill สองครับ มันเก่งมาก มันบอกว่าจบ battle ที่มัน boost แล้วมี set order อยู่ ซึ่งมีแน่ๆนะครับหนึ่งใบ เอาการ์ดใบนี้เข้า soul แล้วก็เปิด top deck ห้าใบ เลือกเกรดสองหรือสูงกว่าจากที่ดูขึ้นมือครับ เลือกอะไรก็ได้นะ เลือก Persona ก็ได้ เลือก Order ก็ได้นะครับ มันบอกแค่เลือกเกรดสองเนาะ ไม่ได้บอกว่าเลือก unit นะครับ ทิ้งไปเลยแล้วกัน Order เดี๋ยวเราหาได้ เรามีตัวหาใส่ใส่ตัวหา Order มันอยู่นะครับ จริงๆ แห่ไปเลยก็ได้นะ
コール。
ผมรู้สึกว่า deck <laughs> แห่ไปเลยดีกว่า เนี่ย มันไม่ต้อง boost มันมันบอกแค่ว่าจบ battle นะ จบ battle ที่มัน boost นะครับ อืม boost อะไรก็ได้นะ แค่มี order set อยู่อ่ะ
ヴァンガードにアタック。
มันก็จะไอ้นี่เลย เราลงไปตีต้นเกมนะครับ อ่ะ skill ครับ
キル発動。
soul blast หนึ่ง deck นี้เอ่อไม่ได้ใช้ไม่ไม่ได้ใช้ soul เยอะมากนะเพราะงั้น soul blast ออกไปเป็น drop ดีกว่า เพื่อที่จะได้เอาการ์ดใน drop ไปเข้า gauge นะครับ
ダメージチェック。
เราจะได้ไม่ต้องการ์ดไง เพราะว่าช่วงแรกถ้าเราไม่การ์ดเนี่ย มันจะไม่มีการ์ดใน drop ซึ่งถ้ามีการ์ดตก damage เราอะแล้วไม่มีการ์ดใน drop อะมันจะเสียประโยชน์นึกออกใช่ไหมครับ
ヴァンガードにアタック。
อืมเพราะงั้นก็เอ่อถ้า soul blast ออกได้ก็ soul blast ออกไปเลย
ガード。
ドライブチェック。
อ่ะสิบแปด Vanguard ครับ เป็นก็ซิล่าโอเคนะ หรือใครจะไปใส่เป็นตัวอื่นก็ได้นะ ที่มันหงาย dam ได้นะครับ
ダメージチェック。
เพราะว่า deck เนี้ยใช้ counter blast เปลืองมาก อย่างน้อยอ่ะสองใบต่อ turn นะครับ counter blast อ่ะ ถ้าเกิดว่าต่ำสุดก็คือใช้ใบเดียวจาก Vanguard ต้องกด text van บัง <laughs> deck นี้มันบังคับว่า van ต้องกด
キル発動。
text ทุก turn นะครับ เพื่อให้ได้ gauge เพิ่มอ่าแล้วปาดแถวหน้าได้ อ่ะ ยัด soul ครับหนึ่งใบขึ้นมือ อืมผมเอาตัวไหนดีวะ นี่ไหมไซเคิลเดี๋ยวจะเอาตัว search order เมื่อกี้นี้ดี เอาเกรดสามใบนี้ขึ้นมาก่อนแล้วกัน <laughs> เอาเกรดสามใบนี้ขึ้นมาถือให้มันอุ่นใจกันก่อนก่อน
ターンエンド。
俺のターン。
แล้วกันเผื่อมันไม่เจอ
ドロ
เผื่อมันเปิดห้าแล้วมันเจอแต่ trigger นะครับ
ー。ライド、
อ่ะผ่าน
スキル発動。
ทางนู้นก็เป็นเลซาเอลนะครับ จริงๆ matchup ในอนิเมะของเขาอ่ะเขาจะต้องไปตีกับนาโอะเว้ย
スペリオルコール、スキル発動。
ซึ่งแม่ง deck แพ้ทางจัดๆเลยนะครับ deck เนี่ยมันแพ้ทางวากาสุดๆ เพราะว่าวากามันปาดแถวหน้าได้ unit deck เนี้ย
ヴァンガードにアタック。
มันเปิดห้าคอหนึ่งได้ก็จริงแต่ว่า rear มันก็สำคัญพอสมควรนะ มันต้องมี rear ไว้อย่างน้อยอะ
ノーガード。
ドライブチェック。
ไม่มี rear เนี่ยคือเล่น
ゲット、
ไม่ค่อยได้ยิ่งแบบว่า
フロントトリガー。
ถ้านึกภาพว่าแบบเขาตัด rear เราหมดทุกใบอย่างเงี้ยแล้วแม่งแบบ <laughs> แล้วมึงยังไม่มี counter blast เล่นอีก
ダメー ジチェック。
deck แม่งทำหาอะไรไม่ได้เลยนะครับ <laughs> deck มันจะแบบเกรดสามยิงโง่ๆธรรมดาเลยอ่ะ skill ครับ
システムコードイクシー ド発動。
System Code Exceed ทำงาน เอา drop หนึ่งใบครับ เข้า gauge
ヴァンガードにアタック。スキル発動。
Power บวกห้าพัน ปล่อยเลย ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวเราไปได้ออกฮิวเอา ตอน turn เกรดสามมา
ノーガード。
No Shadow
ダメージチェック。
イールトリガー。
เห็นไหมแต่เราไปได้ออกฮิวเอาไม่ต้องไปแบบ กังวลใจมากว่าแบบเชี่ยมันจะ มันจะออกหรือเปล่านะครับ มันออกอยู่แล้วอ่า
システムコード
skill
イクシー ド発動。
System Code ครับ เมื่อกี้ตกตก trigger ใช่ไหมครับ อ่าเอาหนึ่งใบเข้า gauge มันจะไม่บวกห้าพันเห็นปะ
スキル発動。
เพราะว่ามีสามใบแต่ถ้าเกิดว่าเรามีสี่ใบอ่ะมันก็จะบวกห้าพันให้นะครับถึงแม้ว่าเราจะตก trigger อืม
ターンエンド。
ตรงนี้
スタンドアンドドロー。
มา เข้า turn ครับจั่ว ผมทิ้งเป็น ทิ้งอะไรดี ทิ้งคีย์แล้วกัน
インバルティオリライド。
มา Imperial Lido ไม่มีแอนิเมชันบทพูดขึ้นมาหรือว่าเราเราเราต้องเริ่มหลังนะ
スキル発動。
ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะ skill เกรดสองครับเอา top deck ไปเข้า gauge แล้วก็สามารถหยิบการ์ดจาก gauge หนึ่งใบขึ้นมือได้ นะครับ เอ่อผมจะหยิบ จะไม่หยิบก็ได้นะแล้วแต่ตรงนี้นะแต่ผมน่าจะหยิบ หยิบเป็นเกรดสองใบนี้แล้วกันเอาไว้ search order ขึ้นมือได้ อ่า call ครับ อือฮึ อ่ะ skill Vanguard ครับ อธิบาย skill ก่อนแล้วกัน skill Vanguard ครับมีสอง text เนาะเป็น active ทั้งคู่นะครับต้องใช้ใน turn นะ skill แรกครับ active หนึ่งครั้งหนึ่ง turn counter blast หนึ่งครับเปิดไปเลือกการ์ดจาก drop หนึ่งใบเอาไปเข้า gauge และเปิด top deck ห้าใบเลือกการ์ดเกรดสามหรือต่ำกว่าจากที่ดูอ่ะ call ลง rear นะครับจากนั้นสับกองและ unit นี้จะได้รับ text เอ่อ continue Vanguard นะครับ แถวหน้าได้รับ power บวก ห้าพัน ตามจำนวนการ์ดที่อยู่ใน gauge สองใบสองใบบวก ห้าพัน จนจบ turn นะครับเท่ากับว่าถ้าเกิดมีเกรดสี่ใบก็บวกหมื่นมีเกรดหกใบหมื่นห้านะยิ่งมีเกรดเยอะ แถวหน้ายิ่งบวกแรง นะครับต้องกดทุก turn skill แรกกับบังคับเลยส่วน Divine Skill ก็ง่ายๆครับ คู่แข่งเป็นเกรดสามแล้วเรามีการ์ดอยู่ในเกรดสี่ใบขึ้นไปนะฮะ counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบ unit นี้ได้รับคีบวกหนึ่งแล้วก็ได้บวกสองจนจบ turn ก็คือตีออกสี่ได้สองคีเลยครับ นะฮะก็เนี่ยเราเราจะไปได้ heal เอาตอน turn Divine นะครับอ่ะกด skill van ก่อนแล้วกัน
キル発動。
counter blast หนึ่งครับ เปิดไอเอา drop หนึ่งใบครับ เข้า gauge เอาอะไรก็ได้หรอกเอาคีย์แล้วกันแล้วก็เปิด top deck ห้าใบ call หนึ่งใบนะครับอันนี้ต้อง call นะไม่ได้เอาขึ้นมือนะครับ
セリアルコール。
call ไว้หลัง van แล้วกัน อ่าแล้วแถวหน้าจะบวกหมื่นนะครับเพราะว่ามีเกรดสี่ใบ โอเค น่าจะอย่างนี้ไปก่อนเดี๋ยวเก็บเกรดสามใบนี้ไปใช้ turn หน้า อือฮึ เราจะหงาย dam คืนได้งั้นมา battle เลยครับ
Vanguard にアタック。
เอานี้ตีไปก่อน สองหมื่น Vanguard skill ครับเมื่อตีถ้ามี Blitz Order อยู่ในในใน drop นะครับสามารถ
キル発動。
soul blast หนึ่ง แล้ว power จะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งหมื่นได้ อือฮึ
ノーガード。
สามหมื่น Vanguard
ダメージチェック。フロントトリガー。
โอ้ my god เอ่อที่ต้องหา turn หน้าก็คือ Persona Light เว้ย อ่ะ skill นะครับ จบ battle นะ เอ่อ counter blast หนึ่งครับ
キル発動。
เอาตัวเองออกใบ search card order จาก deck หนึ่งใบครับ
バインド。
ขึ้นมือได้ เพื่อเอาไว้มาเป็นขาตั้งรับนะครับ ก็ search มา Blitz Order อือฮึอ่ะ แล้วผมจะเอา van ออกก่อนนะครับ
ヴァンガードにアタック。
ノーガード。
โอเค สามหมื่นหนึ่งพัน Vanguard
ドライブチェック。
ช่วงแรกมันยังเบาอยู่ แต่ยิ่งยิ่งอยู่นานยิ่งเก่งตัวเนี้ยบอกเลย
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
โอเค คุณนึกว่าจะไม่มีแล้วน้องชาย แล้วก็ตอนแรกกะว่าจะไม่เอาแล้ว skin
ダメージチェック。
กะว่าจะแบบเอ้ย ตัวเดียวพอ แต่ว่าเอาไปเอามาก็ เออ เอาแม่งมาก็ได้วะ เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช้
ダメージチェック。
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช้ใครมาเล่น <laughs> มาเล่นอิมพาดิโออ่ะ เออ ก็เลยแบบเอาโอเค จัดไปน้อง
キル発動。
อ่ะ skill เกรดหนึ่งครับ จบ battle ที่ boost ก็มีเซตอยู่ ยัด soul ครับ เปิดห้า หยิบหนึ่งใบขึ้นมือ โอเค ได้ Persona เยี่ยมมาก หยิบขึ้นมือเลยนะ อะไรก็ได้นะครับ อืม
ヴァンガードにアタック。
อ่ะสุดท้ายแล้วตี Vanguard สามหมื่นแปดครับ skill ครับ soul blast หนึ่ง
キル発動。
อะไรก็ได้หรอก power บวกเพิ่มอีกหมื่นห้าเพราะว่ามีสี่ใบแล้ว เป็นห้าหมื่นเออสี่หมื่นสามเอาบวก
ガード。
บวกห้าพันอยู่เลยอ๋อ มันต้องห้าใบขึ้นไปเนาะ ใช่ปะเออน่าจะใช่นะครับห้าใบขึ้นไป
ターンエンド。
スタンドドロー。
กูกดผิด กดผิด
ライド。スキル発動。
กดผิด อย่างที่ว่าไปนะครับ ว่าผมไปติดเล่นบนดินไอเป็น
スペリオルコール。
เกมภาค ภาคที่อยู่ใน ทรี ดี เอส อะ แล้วมันกดปุ่ม A เป็นตกลงไง
わずかな光でも手を伸ばした者にのみ
แล้วเมื่อกี้ไปกดปุ่ม
奇跡は舞い降りる。
A ที่เป็นยกเลิกใน Dear Day ภาคสอง จะรั่วว่ะ <laughs> ทางนู้นก็ ดี วาย เลยนะครับ
コール。
วนคิกลับเข้ากองให้หมด โอ้แล้วคอตัวไหนแดมมาสองทางแล้วนะครับ
ヴァンガードにアタック。
แล้วปล่อยได้นะ
ノーガード。
โนกา
ダメージチェック。
เพื่อเอาการ์ดเข้า gauge ใบหนึ่ง ไอตัวเกรดสองเราจะได้ชิลบวกเพิ่มอีกหมื่นห้าเป็นชิลสองหมื่น
システムコード
อ่ะ แล้ว Vanguard แล้วก็จะบวกอีกห้าพัน
イクシード発動。
System Core Exist ทำงานหนึ่งใบเข้า gauge Power บวกห้าพัน
ヴァンガードにアタック。
เกรดพัฒนาตัวเองมั้งรู้สึกว่าชะตากรแห่งการก้าวข้ามเปล่าวะถ้าจำไม่ผิด
スキル発動。スペリオルコール。
อิมพราดิโอ
スキル発動。
แวนตีมานะครับ คิเต็มเลย คิเต็มเลยอย่างนี้เราทำยังไงครับ คิเต็มเลย
キル発動。
ไม่ปล่อยให้เข้าหรอกนะ พี จี ครับ ทิ้งเกรดสามไปเลย เดี๋ยวไปเปิดหาเอาไม่เป็นไร
完全ガード。
คิดว่าน่าจะเปิดหาเจออยู่
ドライブチェック。
อ่าฮะ เกรดสามครับ
ドライブチェック。
second check เป็น โอเค แม่งบอร์ดคู่ ไม่มีอะไรเลย
ドライブチェック。
เดี๋ยวเราจะปล่อย
ゲット。
อ๋อ มันสามได้นี่หว่าโอเคมาแล้ว
クリティカルトリガー。
มันก็จะไม่มาซะแล้ว โอ้แล้วโยนให้ข้างเกรดหนึ่งนะครับ
スキル発動。
เอาข้างไหนตีก่อนครับ retire หงาย dam ได้ อือฮึ
Vanguard にアタック。
ข้างไหนตีก่อนเอ่ย เอาข้างสองชี้ตีมาก่อนเหรอ เอ่อ no guard แล้วกัน
ノーガード。
เพราะเราจะขึ้นห้า dam พอดี
ダメージチェック。
แล้วเราจะได้สองใบมั้ง ถ้าเกิดว่าตก trigger ด้วยเนี่ย อีกเลนหนึ่งจะตีไม่เข้าละ
ダメージチェック。
โอเค รู้เรื่องไม่มีสัก trigger เลย บ้าบอ
システムコード
อ่ะ skill ครับ
イクシード 発動。
System Code มีการตก damage zone เห็นไหมมัน มัน มัน มีการตก damage zone นะครับ cycle ตก damage ก่อน มันเลยแสดงผลก่อนนะครับ อีกใบหนึ่งยังอยู่ที่แปะ trigger zone นะ หนึ่งใบครับ เข้า gauge พัฒนาตัวเอง โอเค อ่า ใบที่สองเข้ามันก็จะทำงาน
システムコードイクシード発動。
System Code Exito Hasdo หนึ่งใบ
Vanguard にアタック。
สองแปดมึงยังตีถึงอีกเหรอเพื่อน
スキル発動。
สองแปดพอดี บวกอีกห้าพันเป็นสามสาม อันนี้กาดหมื่นห้า
ガード。
โอเค จริงๆหมื่นเดียวก็พอแล้ว
スキル発動。
แต่ว่าไม่อยากเสียก็เซล่าสองใบ มา skill หมาครับ retire
スキル発動。
สองใบหนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบใต้กอง skill ครับ ตีเสร็จ สามจี้ยัด soul จั่วหนึ่งดู
ターンエンド。
top deck
俺のターンドロー。
แล้วเลือกไว้ใต้กองนะครับ เข้า turn ตัว เป็นฮิวนะ มา
ペルソナライド。
คือโซนาไลโด แบม โอเค โอเค อ่ะ กด skill van ก่อนแล้วกันครับ skill แรกเนาะ
スキル発動。
Counter Blast หนึ่งครับ เอาการ์ดจาก drop หนึ่งใบเข้า gauge อือฮึ แล้วก็เปิดห้า call หนึ่งใบ นี่แย่นะ จริงๆอยากได้เกรดสาม
スペリオルコール。
แต่ไม่เป็นไร อ่า แถวหน้าบอกสองหมื่นนะครับ เพราะว่ามีแปดใบ อยากได้เกรดสามมาก ไม่ได้โชว์เกรดสามเลย
コール。
ไม่โชว์เกรดสามเลยอ่ะน้อง เรื่องนี้ไม่ได้ใช้จี้เยอะมากนะ จ่ายจี้เลยครับ เขาจะไปใส่ โอ้โห โอ้โห ซีดเลยซีดเลย อ่ะ ดี วาย skill แล้วกันนะ ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งเป็นอันนี้ก็ได้เดี๋ยวเราลากขึ้นมาการได้
料理開始。ディバインスキル発動。
มาแล้ว บวกคิ แล้วก็บวกไรสอง นะครับมาแบตเตอร์ดา
Vanguard にアタック。
มันวิ่งเลย ห้าหมื่นหนึ่งพันแวนการ์ด
スキル発動。
พี จี นะสี่ได้นะอันนี้ สี่โดไรเปื่อ
完全ガード。
ドライブチェック。
โดไรปุเช็คไม่มี เที่ยเปิดมาก็แย่
ドライブチェック。
<laughs> เซคันเช็ค ไม่มีแต่เกรดสามโอเคอยู่เอาไว้เล่น turn หน้า
ドライブチェック。
ตัวไลท์ปืนเช็คเกิดใบที่สามไม่มี ใบที่สี่ฮิวหน่อย
ドライブチェック。
ฮิวดิ โนฮีหรือ ไม่มีฮีหรือ บ้าโบ อะไรวะเนี่ย แม่งสี่ใดไม่เจอหาอะไรเลย จะรู้อ่ะ
スキル発動。
<laughs> เพราะว่าสับกองไปหมดแล้ว อ่า skill นะครับ ยัด soul เปิดห้า <laughs> เปิดนี่ไง trigger อยู่นี่ โอ้โห เกินไปพี่
ヴァンガードにアタック。
trigger อยู่นี่หมดแล้วจับน้องชาย อ่ะสี่แปดครับ Vanguard skill นะ มาเตียบ
スキル発動。
soul blast หนึ่ง บวกอีกหนึ่งหมื่นห้าพันละ แรงอยู่นะ หกสามนะ
ガード。
โห หมดตัวเลยปะเนี่ย อย่าบอกว่า พี จี ดอกนี้ ดอกสุดท้าย
スキル発動。
skill นะครับ ยัด soul หงาย dam ปกติ โอเคมา
ヴァンガードにアタック。
เท่ากันกับเมื่อกี้เนี้ย ตี skill
スキル発動。
soul blast หนึ่ง power บวกอีกหมื่นห้า หกสาม
ノーガード。
no guard นะครับ ถ้าเขาตก trigger คือ heal โอเค
ダメージチェック。
ไม่ตก trigger ปาฏิหาริย์ไม่มีอยู่จริง
俺の勝ちだ。
ชนะแล้ว เย้ ประมาณนี้ครับสำหรับ deck อิมพราดิโอ นี่เป็นไง ถือว่า โอเคอยู่นะ
どのファイターにするんだ？
deck มันเป็น deck หนึ่งที่
どのファイトをするんだ？
deck ถึกอ่ะ เออใครที่ชอบ
どのモードで遊ぶんだ？
deck ยื้อๆ deck แบบสาย สายแท้งอ่ะ เออ อันนี้จะเรียกว่าสายแท้งอย่างเต็มตัวก็ได้นะ เพราะว่าแบบทุกครั้งที่มีการ์ดตก damage มันจะบวก ห้าพัน นะครับ อืม
どのデッキを見るんだ。
ก็ เช่นเคยนะ ก่อนที่จะไปรับชม deck นะครับ ว่าจัดเข้าไปประมาณไหนบ้างก็ฝากลงไปกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กันสักนิดหนึ่งนะครับ จะขอบคุณมากๆเลย นะฮะแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้ที่ด้านล่าง description นะครับ ว่าคิดเห็นยังไงรู้สึกยังไงหรือแบบ ผมเล่นผิดพลาดไปตรงไหนอย่างเงี้ยบอกได้หรือแบบมีอะไรมาแนะนำว่าแบบเฮ้ยควรเล่นอย่างนั้นควรเล่นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยการ์ดวันนี้น่าจะไปใส่ใบนั้นมากกว่าแนะนำได้ นะครับ ผมก็อย่างที่ว่าไปไม่ได้เป็นคนที่เล่นแวนการ์ดเก่งมาก เป็นแค่คนที่ชอบเล่นแวนการ์ดเท่านั้น นะครับ มา หน้าตา deck ก็ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ใส่ของจากชุดมันเนี่ย สามใบ นะครับ ก็คือมังกร อ่า ไม่ใช่แค่สามใบ หลายๆทั้งยวงเลยครับ อืม ส่วน ที่เหลือที่สำคัญจริงๆก็จะเป็นเกรดสามใบนี้ครับ แต่ไม่ได้ใช้ คือจริงๆมีโอกาสได้ใช้แต่ว่าทิ้งไปก่อน ก็เลยไม่ได้ใช้นะครับ เทคแรกบอกว่าถ้าเราระหว่าง turn เรานะครับถ้าเรามีเกรดสองใบ power บวก ห้าพัน นะครับ ถ้าเรามีเกรดแปดใบหรือมากกว่าเนี่ย การ์ดใบนี้เอการ์ดใบนี้เนี่ยจะได้ไม่ลดจากความสามารถนะครับ อีกเทคหนึ่งบอกว่าเป็น auto นะครับ rear guard เมื่อโจมตีถ้ามีเกรดสี่ใบหรือมากกว่านะครับ แล้วคุณยังไม่เคยได้เช็คในการโจมตีที่ rear guard โจมตี นะครับ พูดง่ายๆก็คือ rear ยังไม่เคยได้เช็คนั่นแหละ counter blast หนึ่งครับ unit นี้เนี่ยจนจบ battle จะสามารถได้เช็คได้ แต่ว่าได้ลบหนึ่ง นะครับ พอจบพอจบ battle เนี่ยจะเอาตัวเองออกบาย นะครับ ก็ จะได้ได้นะเป็น Impadio ที่ไม่ได้มีแค่ สี่ได้ ถ้า turn turn แบบ peak ๆนะ ถ้า turn peak ๆเนี่ย มีเอ่อหกได้ได้อยู่ครับ เพราะว่าตัวนี้ถ้าถ้าเรามีแปด gauge เนี่ย มันจะมี มันมันจะได้ไม่ลด เท่ากับว่ามันจะสองได้ นะครับอืมซึ่งมันจะ รวมกับที่เราเอ่อ เอ่ออะไรนะ สี่ได้ของ Vanguard ใน turn ดี วาย อีกนะครับ ก็หกได้ <laughs> เป็นหนึ่ง deck ที่แบบว่าได้เช็คกันสนุกสนานเลยนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ นะฮะสำหรับ Impadio ก็ ข้อเสียของ deck ก็คือ deck มันสาม wave อะครับอืม deck มันแบบถ้า deck มันสาม wave กับแพ้ deck ยิง deck ไหนยิงเยอะๆเนี่ยมันจะแพ้ตรงนั้นนิดนิดนิดหน่อยหน่อยแต่โดยรวมแล้ว deck มันเป็น deck ที่ถึกมาก เพราะว่าทุกครั้งที่ตีบวก ห้าพัน นะครับอืมกับข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ นั่นแหละมันไม่มี wave แพ้การยิง นะอย่างที่ว่าไปถ้าใครที่ดูอนิเมะเนี่ยก็จะรู้เลยว่า match up ของ Impadio เนี่ยไม่รู้เป็นไรแม่งมักจะไปเจอกับ deck ยิง ยิงได้ไหมล่าสุดแม่งก็ล็อก <laughs> โดนล็อกไปเลนหนึ่งจากที่มีแค่สาม wave อยู่แล้วแม่งก็โดนล็อกไปเลนหนึ่งเหลือแค่สอง wave แม่งก็ค่อนข้างลำบากนะครับทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่สำหรับ Impadio เปิดมายังไม่เคยชนะเลยมั้งรู้สึกว่านะครับตั้งแต่ที่โผล่มาในอนิเมะ ก็เหมือนเดิมนะครับว่าการจัด deck ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับการจัด deck คือการจัด deck ในรูปแบบที่คุณคนเล่นนั้นๆถนัดนะครับถนัดแบบไหนก็ไปหาจัดเอาแบบนั้นเลยนะครับนี่เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นส่วน skill ก็บอกเอาไปส่วนใหญ่แล้วนะครับในคลิปก็ลองไปย้อนดูอีกทีหนึ่งได้นะครับผม trigger ก็คีแปดครับลืมเลยคีแปดดอสามแล้วก็ฮิวสี่ใบ over ก็ใส่เป็น over แดงนะครับที่จิ้มหนึ่งใบที่ stand อยู่ตีสองรอบนะครับ deck มันไม่มี wave ก็เลยต้องใส่ over แดงใบนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะสำหรับ Impradio ก็ไม่มีอะไรแล้วพูดผิดพูดถูกนะครับพูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ